สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ จ๊ะ นงผณี ฟาดกลับทันทีหลังทนายเดชา ข้องใจภาษีเงิน หกสิบ ล้าน ล่าสุดจ๊ะ นงผณีได้ออกมาโต้ตอบทันทีหลังจากที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้โพสต์ถึงกรณีที่จ๊ะนั้นออกมายอมรับว่าถูกโกงเงิน Forex ไปมากกว่า หกสิบ ล้านบาท และเป็นเงินสด โดยทนายเดชานั้นได้โพสต์ว่ากรมสรรพากรน่าจะมาตรวจสอบเงินจำนวนนี้เสียหน่อยนะว่าเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายเดชาได้เรียกสรรพากรให้ตรวจสอบหน่อย หกสิบ ล้าน ลั่นถึงนักร้องและแม่ค้าโชว์เงินที่ได้จากการแชร์ที่เป็นข่าวอยู่นี้ โดยจ๊ะอาสยามได้ออกมาพูดว่าถูกหลอก หกสิบ ล้าน พร้อมกับระบุข้อความว่าสรรพากรน่าจะเข้าไปตรวจสอบว่าเงิน หกสิบ ล้านนี้เสียภาษีหรือไม่อย่างไร เพราะทุกวันนี้ดารานักร้องแม่ค้าออนไลน์โชว์เงินทองกันเยอะแยะมากมาย เข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ เพื่อจะได้เงินเอามาใช้จ่ายสำหรับประชาชน ซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านจ๊ะ นงผณีก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์ว่าขอเกาะหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า สาวจ๊ะก็ได้ตอบกลับไปว่าเกาะแน่นๆเลยนะคะน้อง ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ